สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต ซี แอน อี กรุงเทพประกันชีวิต อัปประโคพีซีบรรเทาหวัดที่มีน้ำมูกไหล ปวดศีรษะและเป็นไข้ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเราเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจในเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับวันนี้สถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองที่มีเหตุการณ์ใช้การปะทะกันเกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่งการเข้าไปสมัครเกี่ยวกับเรื่องของกกตนี่นะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำนักลงทุนนั้นเกิดความกังวลเพราะว่าในที่สุดนั้นเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันว่าจะสามารถทำการรับสมัครเรื่องของผู้ว่าและตลอดจนบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์ได้หรือไม่นะครับทำให้หุ้นไทยนั้นมีการปรับฐานลงมาตั้งแต่ในช่วงตอนที่เปิดตลาด สิบโมงเช้าและลงมาถึงระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ จุดซึ่งขณะนี้ลบ สิบเอ็ดจุดหกสี่ จุดต่ำสุดจนถึงนาทีนี้ หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายวันนี้ค่อนข้างเบาบางประมาณ หกพันสี่ร้อย กว่าล้านเท่านั้นเรามาดูกันครับว่าห้าอันดับแรกของมูลค่าการซื้อขายสูงสุดของหุ้นไทยนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราจะพบว่าเป็นหุ้นที่ถูกเทขายด้วยกันทั้งสิ้นตั้งแต่กลุ่มส่งออกอาหารธนาคารตามติดมาด้วยทั้งสื่อสารนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี พี โอ ตกหนึ่งบาทราคาขณะนี้ สี่สิบสามบาทยี่สิบห้า เคแบงก์กสิกรไทยอันดับสามครับถูกเทขายมา สามบาทห้าสิบ ด้วยราคาบนกระดาน หนึ่งร้อยหกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับจัสมินอันดับที่ห้าในกลุ่มสื่อสารเองก็ตกสิบห้าสตางค์ด้วยราคา หกบาทเก้าสิบห้าสตางค์นะครับสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายหุ้นนั้นต้องยอมรับนะครับว่าเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนั้นมีสถิติที่มีการหยุดการขายของนักลงทุนต่างประเทศอย่างสิ้นเชิงนะครับผมเคยรายงานในช่วงของโลกเศรษฐกิจทั้งเที่ยงและก็เย็นเป็นเวลาถึงหนึ่งเดือนทำการว่านักลงทุนต่างชาติได้มีขายขายหุ้นไทยสุทธิหนึ่งเดือนทำการติดต่อกันคือตั้งแต่วันที่สองมกราคมตั้งแต่ช่วงนะครับในช่วงหนึ่งเดือนทำการที่ผ่านมานั้นการขายนั้นมีการติดลบถึงประมาณ หกหมื่น กว่าล้านบาทแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นักลงทุนต่างประเทศนั้นหวนกลับซื้อหุ้นไทยอย่างหนาตาถึง สี่พัน กว่าล้านและนั่นก็ส่งผลให้กับการขายหุ้นไทยซึ่งก็ยังคงเป็นประเด็นกันอยู่นะครับว่าเหลือวันทำการวันนี้อีกครึ่งวันและพรุ่งนี้อีกเต็มวันนั้นนักลงทุนต่างประเทศจะตัดสินใจอย่างไรเนื่องจากว่าวันนี้ก็มีสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้นตรงบริเวณที่มีการรับสมัครสสซึ่งก็คือที่ทำการของกกตนั่นเองครับ มาถึงเรื่องของช่วงสิ้นปีนะครับทุกคนโดยเฉพาะมนุษย์ทำงานมนุษย์เงินเดือนต่างก็คาดหวังว่าผลการจ่ายโบนัสในแต่ละปีของกลุ่มธุรกิจแต่ละประเภทนั้นเป็นอย่างไรนะครับซึ่งข่าวดังกล่าวนั้นบริษัทเฮกรุ๊ปเป็นบริษัทที่ให้คำปรึกษาด้านการบริหารจัดการองค์กรระดับโลกได้ไปสำรวจอัตราผลตอบแทนองค์กรชั้นนำในประเทศไทย สองร้อย แห่งพบว่าปีนี้กลุ่มอุตสาหกรรมที่จ่ายโบนัสสูงสุด สาม อันดับแรกกลุ่มแรกก็คือสาธารณูปโภคซึ่งจะจ่ายถึง สี่จุดเจ็ด เดือนกลุ่มที่สองคือกลุ่มอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซซึ่งก็คือกลุ่มปิโตรเคมีหรือว่าพูดกันสั้นๆก็คือพลังงานเนี่ยนะครับจะจ่ายประมาณเกือบ สี่ เดือนและอันดับที่สามเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมการผลิตประมาณ สามจุดหก เดือนครับส่วนการขึ้นเงินเดือนในปีหน้านั้นเฉลี่ยของทุกอุตสาหกรรมจะลดลงจากปีนี้โดยเฉลี่ยประมาณ หกจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีการจ่ายเฉลี่ยอยู่ที่ หกจุ จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีการขึ้นเงินเดือนมากที่สุดอันดับหนึ่งก็คือกลุ่มพลังงานและก็ปิโตรเคมี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลุ่มสาธารณูปโภคหรือพลังงานไฟฟ้าจะอยู่ที่ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และเคมีภัณฑ์ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนทางด้านบริษัทที่ปรึกษา Tower Watson นะครับได้สำรวจทิศทางการปรับขึ้นเงินเดือนและก็บริษัทไทยกับกลุ่มในอาเซียน พบว่าประเทศที่มีการปรับขึ้นเงินเดือนมากที่สุดคือเวียดนามครับ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเงินเดือนมากที่สุดนะฮะอันดับสองอินโดนีเซียครับหากท่านผู้ชมดูข้อมูลในภาพจะพบว่าไทยนี่นะครับมีการปรับขึ้นเงินเดือนเป็นอันดับที่หกในอาเซียน ซึ่งก็คือประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเทศที่ปรับขึ้นเงินเดือนน้อยที่สุดในสิบชาติอาเซียนคือบรูไน สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็นี่เป็นข้อมูลที่มีการเฉลี่ยจากภาพรวมของกลุ่มอุตสาหกรรม ก็ต้องตรวจสอบกันในเชิงลึกต่อไปของแต่ละบริษัทนั่นเองนะครับและในวันนี้ ยี่สิบหก ธันวาคมและ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ก็ถือว่าเป็นวันหน้าประวัติศาสตร์ของวงการโทรทัศน์ของประเทศไทย เพราะเป็นการประมูลระบบทีวีดิจิทัล เอช ดี แล้วก็ เอส ดี ใช้เวลาถึง สอง วันนะครับการประมูลรอบที่หนึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ แปดโมงเช้าที่อาคารแคททาวเวอร์ตรงบริเวณถนนบางรักเราจะไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดรายงานสดจากอาคารแคททาวเวอร์กับคุณชมพูนุช ภัทรคติครับเชิญครับ
กว่านาทีแรก
ใช่ค่ะก็คือทุกท่านเริ่มมีการตัดสินใจกัน
ค่ะคุณบัญชาคะเหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบนาทีแล้วนะคะการประมูลทีวีดิจิทัล
หรือว่ามีการประมูลกันมา จะมีการมีการตัดสินใจแล้ว
หรือว่าในรอบของรายการทั่วไปแบบความคมชัดสูงหรือว่าเอช
ด้วยนะคะว่าเช่นว่าตัวเองมีความพร้อมอย่างไร
ดี ทีวี นั้นจะสิ้นสุดลงแล้วนะคะจะยุติหรือว่าหมดเวลาการประมูลค่ะซึ่งเราก็จะทราบผลนะคะอย่างไม่เป็นทางการภายในเวลาประมาณ
ในการที่จะเข้าสู่
สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะโดยจะมีผู้ที่ชนะการประมูลนะคะในรายการ ความคมชัดสูงนะคะรายการทั่วไปอยู่ที่ประมาณเจ็ดรายค่ะจากผู้ที่เข้ายื่นซองประมูลทั้งหมดเก้ารายด้วยกันค่ะโดยการประมูลในรอบเช้านี้นะคะซึ่งเป็น